Oh my god!
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Channel Rifle กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะไปแว้นรถเล่นกันครับ วันนี้อยู่กับแฟรงกินคนเดิมหน้าเก่าหน้าเดิมนะครับ เป็นแค่ชุดนะครับ วันนี้เราจะเอาวิบากนะครับ ไปขับเล่นกันเลย เราจะไปขับไปเขื่อนนะครับ เป็นผายเก็บน้ำนะครับ เป็นคลองนั่นแหละครับ เราจะไปขับกันเลยไป ขึ้นเลยครับ สตาร์ทแบบ ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะ ผมก็ไม่ได้ mark นะ ผมไปมั่วๆเอาละ แป๊บนะครับ ปิดเพลงแป๊บ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ มาละ
อ๋อลืมบอกวันนี้นัดกับเพื่อนไว้แล้วครับ เขาก็รออยู่ที่เขื่อนแล้วนะครับ
แมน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 ครับ ไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขับยากอยู่นะ มอเตอร์ไซค์ก็ขับยากอยู่นะครับ เล่นแบบชีวิตจริงนะครับ ตอนนี้ อาจจะไม่ชีวิตจริงเท่าไหร่นะครับ เล่นยากชิบหาย โอเคนะครับ ไปกันเลย แมนแมน แมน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  ผ่าไฟแดงไปเลยผ่าไฟแดงไป แมนเงิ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 น เงิน ทำไมผมชอบผ่าไฟแดงจังเลยวะ เงิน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 ชนเขาไปอีกแล้วนะ เป็นไงครับ โอ้โหขับยากชิบหายเลย เนี่ยขับแล้วชอบหยุดนะครับผมกลัวมันพุ่งไปชนเขาอีก ไฟเขียวเราไปได้นะครับ ไปชิวๆกันเลย ไม่มีอะไรมากมายครับ เงินเงินเงิน ผมก็เพิ่งหัดขับมอเตอร์ไซค์ในแอปชิกินะครับ ในคอมผมก็ขับเป็นอยู่นะแต่ว่ามันก็ ดีนะมันไม่เหมือนแอปสกิแบบหรือว่าอะไรก็ตามที่เล่นในมือถือนะครับ มันขับยากนะ มันก็ไม่ได้ยากเท่ากัน แบบว่าการยิงการทำภารกิจหรอกครับ โอเคนะ ขับไปเลย ขอ <sighs> หานอนนะครับเพิ่งตื่นนะ โอเคครับ ขับไปเลย เบรกเบรกเบรกไฟแดง ไปแล้ว ฟิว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  โอเคจอดไฟแดงครับ จะถึงแล้วนะครับ ไปกันเลย เอาละครับผมเป็นบ้านะครับเป็นบ้าทรงเซง อันนี้ก็สามารถเบิร์นยางออกตัวได้ครับ เดี๋ยว EP หน้าจะให้ผมทำอะไรเม้นมาเลยนะครับ เม้นมาเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ แว้นก็ได้ครับ ผมมีรถอีก อาจจะไม่ได้ใช้มอเตอร์คอร์ก็ได้ครับ PCJ 600ก็ได้นะฮะ โอเค ขับไปเลย ดูดู แล้วผมจะขับลงมานี่ทำไมวะ แล้วผมก็วนกลับไปที่เดิมเลยเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลย นี่นะครับมาแล้วเขื่อนนะครับ เขาเรียกเขื่อนหรือเรียกคลองเนาะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันเลยนะครับ โอเคเพื่อนก็รอเราไว้แล้วนะครับ
Got these tickets to the Benders game today, so I'm all good. Looking forward to it.
โอเค
Whatever.
ว่าไงพวก อ๋อวิวแบบว่าบรรยากาศดีมากเลยเพื่อน อ๋อฉันเพิ่งมานะ เดี๋ยวนั่งเล่นกันเลยเนาะ
Whatever.
โอ้ยโอ้ยมึงกัดกูไอ้หมาเวนงั้นมึงเจอเฮ้ยเพื่อนลุมเตะมันดิเราทืบแม่งเลยตืบแม่งไอ้เหี้ยแม่งหมาเวน
โอ้ยโอ้ยมึงกัดกูเหรอ เฮ้ยเพื่อนช่วยกูดิ เอาแม่งเลยต่อยมันดิเพื่อนเตะมันดิเออ
ตาย มึงอยากเอาอีกคนไหมไอ้หมาสีขาว เห็นไหมเพื่อนตายห่าไปแล้ว ทืบไปเลยเพื่อนเออตายแล้ว เออไปเว้ยวันนี้
อยากตายเป็นหมาไอ้สีดำเหรอ เออ ไปดีกว่าครับไปเอารถดีกว่า ไปเอารถอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงที่ขายเศษเหล็กนะ เราสั่งทำรถไว้แล้วนะครับ เราไม่ได้สั่งหรอกครับ มันเป็นรถนะครับเป็นรถแม่อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เป็นรถใครสักคนนี่แหละครับ เขาสั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ยาวๆวันนี้ ไกลอยู่นะครับ บืนยางโชว์ ออกตัวดีไหมครับไม่รู้นะครับลองออกตัวดูดีไหมเบิ้ลเครื่องครับ เราจะมาเบิ้ลเครื่องกัน นะครับ ปืนยางนะครับ ดอกยางหายหมดแล้วป่ะเนี่ยออกตัวครับออกตัวออกตัว โอ้ นู่นเป็นไงครับ พอได้อยู่นะฮะ ครับ หมอบครับหมอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าทางรถไฟแล้วทีนี้ เดี๋ยวกลับก่อนครับกลับก่อน โอ้โนโน โน โนโน นี่ครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ที่ขายเศษเหล็กอยู่ไหนวะ รถนี้ก็อยู่ที่ อู่ขายเศษเหล็กนะครับ จัดทำการรถเก่านะครับ ขับไปเลยครับ ชิวๆครับวันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาแว้นเล่นเฉยๆนะ มาแล้วครับ ถึงแล้วนะ นี่เลยนะครับ มีซากรถซากเรือดำน้ำซากอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปคุยกับเขาก่อนนะครับ ว่าไงแฟรงกิน โอ้สวัสดีครับคุณลุง รถผมได้ยังครับ โอ้ยังไม่เสร็จนะ แต่ลองขับได้นะ โอเค ผมจะลองขับดูนะ
Don't push me, cocksucker.
แรงมากครับ แรงมาก แรงมาก เฮ้ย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  รถเพิ่งทำเสร็จไอ้ห่าแฟรงกิน ไอ้บ้า เออ เดี๋ยวไม่สนใจครับ ไม่ใช่รถเราเนาะ รถใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ของเรานะ คนในบ้านเราเนี่ยแหละนะ อาจจะเป็นรถแม่เราก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปละจ้า ไปละจ้า
กล้วย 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 กล้วย